ก็ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี เพจผมนะครับ วันนี้กำลังจะเดินทางไปที่สภาผู้แทนราษฎรนะ เป็นวันคล้ายวัน สวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับในหลวงรัชกาลที่เจ็ด ซึ่งเป็นคนซึ่งเป็นผู้ที่พระราชทาน รัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยฉบับแรกนะฮะปีสองสี่เจ็ดห้าวันนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ผมในฐานะหัวหน้าพรรค ไทยศรีวิไลย์ก็ ไป ถวายความเคารพแล้วก็นำ พวงมาลาไปสักการะในหลวงรัชกาลที่เจ็ดนะครับ อันนี้อยู่ระหว่างการที่จะเดินทางไปสภาผู้แทนราษฎร ก็เลยจะเอาเวลาสักเล็กน้อย มาคุยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน สักหน่อยเพราะว่าในช่วง สองสาม วันนี้ มีข่าว เหตุการณ์ ที่ เป็นข่าวโด่งดังอยู่ในในในโลกออนไลน์นะฮะ ว่า หน่วยงานตรวจสอบของสหรัฐอเมริกานะครับ ได้ตรวจสอบ บริษัท โตโยต้า
เออเดี๋ยวแป๊บนึงมือลืมมือถือ
โตโยต้าที่สหรัฐอเมริกานะฮะ แล้วก็เพิ่มโตโยต้าที่สหรัฐอเมริกาก็จะเชื่อมโยงกับโตโยต้าที่ประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ประเทศญี่ปุ่นมันเชื่อมกันหมดนะครับ ส่วนว่าไอ้หน่วยงานตรวจสอบของอเมริกา จะตรวจสอบว่ามี การ การจ่ายผลประโยชน์อื่นใดนะฮะกับเจ้าหน้าที่รัฐของรัฐไทยเนี่ย ซึ่งเป็นไปตามข่าวเนี่ย ผมก็ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเท็จอย่างไรนะฮะ อันนั้นผมไม่กล่าวถึงนะฮะเพราะว่าถ้ากล่าวถึงไปก็อาจจะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีในการฟ้องร้องหมิ่นประมาทได้นะครับ หรือพรบคอมพิวเตอร์ได้ผมก็จะไม่กล่าวถึงแล้วกัน อะไรแล้วกันว่า กระบวนการในการ ฟ้องร้องระหว่างบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยกับกรมศุลกากรโดยกระทรวงการคลังมันเริ่มต้นแต่เมื่อไหร่นะครับ สืบเนื่องเลยนะครับว่า บริษัท Toyota Motor ประเทศไทยเนี่ย มีการนำเข้า รถยนต์ Toyota รุ่น พรีอุส นำเข้ามาตั้งแต่ปี ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา สาม ปีด้วยกันนะครับ แล้วก็ สำนักตรวจสอบภาษีอากรนะฮะ ก็ได้ตรวจสอบไปว่า บริษัท Toyota Motor ประเทศไทยนำเข้าชิ้นส่วน รถยนต์นะฮะที่จะมาประกอบครบคันเป็น รถยนต์ Toyota รุ่น พรีอุส กระบอกสูบไม่เกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซีเนี่ย นำเข้ามาตั้งแต่ช่วงปี ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ต่อเนื่องนะฮะต่อเนื่องแล้วตรวจสอบว่ามีการจ่ายภาษี ไม่ครบนะฮะไม่ครบ ไม่ครบเนื่องจากว่า ผมอธิบายเรื่องภาษีนิดนึงนะฮะ เรื่องภาษีนิดนึงนะฮะ คือการนำเข้าชิ้นส่วน ในข้อตกลงเจเทป้าเจเทป้านะฮะข้อตกลงเจเทป้าเนี่ย ถ้าขออนุญาตในการ ถ้าขออนุญาตก่อนนะฮะอย่างเช่นเรามีองค์ประกอบครบครันทุกอย่างนะฮะตั้งแต่คัสซีเอยเฟรมล้อรถ ตัวถัง ทุกอย่าง ประตงประตูทุกอย่างครบครบสูตรรวมทั้งเครื่องเนี่ย แล้วก็สมมติถ้ามีองค์ประกอบแต่ละส่วนเนี่ยภาคส่วน มาจนครบคันเนี่ยแต่ไม่ได้มาประกอบเป็นคัน จากนอกประเทศนะฮะถ้าขออนุญาตก่อนภายใต้ข้อตกลงเจเทป้าเนี่ย ก็จะต้องเสียภาษีอัตราอยู่ที่หลังจากสำแดงแล้วเนี่ยเสียอัตราภาษีอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แต่ถ้าไม่ได้ขออนุญาตนะครับไม่ได้ขออนุญาตแล้วก็มาขึ้นรายการผลิต แล้วก็มาผลิตเป็นรถยนต์มาขายภายในภายในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ขออนุญาตเนี่ย เสียอยู่ในอัตรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยกรมศุลกากรเนี่ย โดยสำนักการสำนักงานตรวจสอบภาษีเนี่ยตอนนั้นผมเป็น อนุกรรมาธิการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันด้านการคมนาคมตั้งแต่ช่วงกลางปี ห้าห้า ช่วงนั้นมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยว ไม่ครบถ้วนนะฮะ ผมเองในฐานะ อนุกรรมาธิการหลักนะฮะได้เสนอท่านประธานกรรมาธิการคมนาคมวุฒิสภาตอนนั้นได้เสนอให้เรียก เรียกบริษัทโตโยต้ามาสอบเรียกกรมศุลกากรมาสอบ ก็ได้ทราบข้อมูลข้อเท็จจริงทุกอย่างว่ามีการ ชำระภาษีไม่ครบตามพิกัดภาษีหรือการชำระภาษีขาดตอนไปประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทด้วยกัน ซึ่งไม่รวมเบี้ยปรับนะครับ ซึ่งณตอนนั้นทาง ทางบริษัทเองก็ยังไม่ยอมรับเขาก็ยังยืนยันว่าเขาเองเนี่ย จ่ายภาษีครบถ้วนนะฮะครบถ้วน แต่เขาก็เอาของออกไปก่อนเพื่อไปจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนแต่ก็มี เขาเรียกมีหลักค้ำประกัน มีหลักค้ำประกันน่าจะเป็นแบงก์การันตีน่าจะเป็นแบงก์การันตีที่หน่วยงานราชการยอมรับได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ออกไปขายก่อนในส่วนเรื่องคดีความก็สู้ตั้งแต่ชั้นตรวจสอบภาษีตอนนั้นนายจำเริญโพยอดมาเป็นผู้ชี้แจงนะฮะตอนหลังเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลังตอนนั้นเป็นผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบภาษีอากร นะฮะ ตอนนั้นผมเองกับ กรรมการบริหารพรรคส่วนใหญ่ ของพรรคไทยศิวิไลย์เป็นอนุกรรมาธิการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันด้านการคมนาคมแล้วก็เป็นที่ปรึกษา แล้วก็เรื่องต้นเรื่องต่างๆเนี่ยมาจากผมในการเสนอเข้ากรรมาธิการก็มีการตรวจสอบแล้วก็มีการเรียกบริษัทมาชี้แจงแต่ตอนนั้นประธานบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยไม่ได้มาชี้แจงส่งน่าจะเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่มาชี้แจง เขาก็ยังยืนยันว่าเขาทำถูกต้อง จนมาในภายหลัง จนมาในภายหลังทางบริษัทเองก็ยังคิดว่าตัวเองถูกแต่ก็นำสินค้าดังกล่าวเนี่ยไปจำหน่ายไปแล้วนะครับแต่ก็มีหลักค้ำประกันอยู่ ก็มีการนำเรื่องดังกล่าวขึ้นสู่ศาล ขึ้นสู่ศาลภาษีนะฮะ เบื้องต้นตั้งแต่ประมาณน่าจะนำเข้าสู่ขึ้นสู่ศาลอยู่ตั้งแต่ประมาณประมาณช่วงคอสอชอนะฮะ เพราะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์สืบเนื่องต่อรัฐบาลคอสอช แล้วตอนนั้นผมเองก็ได้ไปยื่นหนังสือที่กระทรวงการคลัง ไปยื่นหนังสือที่ นายกรัฐมนตรีในสมัยพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรอบรอบแรกนะฮะ ให้ ดำเนินการแล้วก็เรียกร้องภาษีคืนมา แล้วก็ไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะถ้าไม่ผิดน่าจะยื่นปปชด้วยนะฮะน่าจะยื่นปปชด้วยนะครับ ตอนนั้น ระหว่างผมกับประธาน Toyota Motor ประเทศไทยก็ดำเนินคดีกันส่วนผมก็ถูกดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงนะฮะณตอนนั้นเรื่องดังกล่าวยังไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้นสู่ศาลสู่ศาลนะครับสู่ศาลผมก็ท้วงติงไปที่กระทรวงการคลังว่าทำไม ปล่อยให้บริษัท Toyota Motor เนี่ยไปฟ้องเราก่อนทำไมเราไม่ฟ้องเขาก่อน แล้วจากที่ มันมีบันทึกรายงานการประชุมของอนุกรรมาธิการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันด้านการคมนาคมในช่วงปี ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ด ที่ผมตรวจสอบว่าในเรื่องดังกล่าวเนี่ย เราอะทราบมาว่า สมมุติถ้าไม่ได้ขออนุญาตเสีย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เรามีข้อสันนิษฐานว่าจากเราจากที่เราเนี่ยเรียกบริษัทมาตรวจสอบ ทราบมาว่าในช่วงแรกมีการขึ้นรายการผลิตภายในประเทศ แต่ภายหลังมีการยกเลิกรายการผลิตไป แล้วก็เป็นข้อสันนิษฐานของคณะอนุกรรมาธิการตรวจสอบการทุจริต ด้านการคมนาคมว่า มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่ ทางผู้นำเข้าเนี่ย จะนำเข้าทั้งคันเพราะถ้าถ้าผู้นำเข้านำเข้าทั้งคันแล้วมาขายครบคัน แล้วก็มีการแสดงอินวอยซ์เป็นแบบนี้เนี่ยอัตราภาษีจะต้องเพิ่มขึ้นไม่ใช่แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันซึ่งก็จะเป็นภาษีที่มากกว่าที่ฟ้องร้องกันอยู่อยู่ประมาณอีกประมาณหมื่นกว่าล้านซึ่งไม่รวมเบี้ยปรับนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ยังมีข้อสงสัยจนถึงทุกวันนี้ จน จนกระทั่งผมเอง มาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็ได้ตามไล่บี้ตั้งแต่ปีที่แล้วในช่วงที่ยังไม่มีคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ช่วงนั้นศาลชั้นต้น รัฐบาลไทยแพ้ โดยกระทรวงการคลังแพ้บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยแต่ณปัจจุบันศาลอุทธรณ์เนี่ยชนะณปัจจุบันอยู่ระหว่างชั้นฎีกาอยู่ชั้นฎีกานะครับ ส่วนใครเป็นประธานบริษัทโตโยต้าต่อเนื่องมาสิบหกปีให้ไปตรวจสอบกันนะฮะเพราะว่ามันมีรายชื่ออยู่นะครับมันมีรายชื่ออยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องดังกล่าวเนี่ยก็ เป็นข่าวไปทั่วโลก ก็เสื้อสร้างความเสียหายให้กับ ประเทศไทยเป็นอย่างมากนะฮะแล้วก็ในมุมของผมเองก็ยังตามติดเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน จนถึงกระทุ้งไปยังรัฐบาลจนถึงปรึกษาหารือผ่านสภาผู้แทนราษฎรก็ไม่เคยปล่อยเรื่องนี้ เบื้องหน้าเบื้องหลังของเรื่องนี้มันมีอะไรลับลมคมในมากกว่านั้นเยอะซึ่งผมเองไม่สามารถที่จะ อธิบายได้ทาง Facebook นะฮะ ซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ทาง Facebook เพราะว่ามันจะกระทบกับบุคคล ที่มีอำนาจในอดีตและปัจจุบันหลายคนด้วยกัน ซึ่งผมเองก็ยังมุ่งมั่นที่จะ ติดตามเรื่องนี้ ให้ นำภาษี กลับคืนสู่ประเทศไทยรวมทั้งเบี้ยปรับ จำนวนมหาศาลซึ่งผมคาดว่าการทุจริต เกี่ยวกับเรื่อง การประกอบรถยนต์การประกอบชิ้นส่วนรถยนต์มาผลิตภายในประเทศแล้วมีการสำแดงโดยเอื้อประโยชน์ แบบนี้ไม่ใช่มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวยังมีอีกหลายรุ่นหลายยี่ห้อ ซึ่งผมเองก็ มีหลักฐานในบางยี่ห้อ ก็ต้องติดตามกันต่อไปซึ่งคดีนี้ก็จะเป็นคดีตัวอย่างที่จะ ทำให้บริษัทต่างๆเนี่ย เราจะจะสังเกตได้ว่าการจัดเก็บภาษีของประเทศไทยทำไมรายรับไม่พอรายจ่าย ปีหกห้ารายจ่าย สามจุดหนึ่ง ล้านล้านแต่เรามีรายรับแค่ สองจุดสี่ ล้านล้านขาดดุลถึง เจ็ดแสนล้าน เพราะว่าประเทศไทยมีความด้อยประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษีความจริงแล้วภาษีเนี่ยควรจะเก็บได้มากกว่านี้แต่เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่รัฐจำนวนกลุ่มใหญ่ หลายคนด้วยกันซึ่งไปร่วมมือกับเอกชนที่ทำให้เราจัดเก็บภาษีเข้ารัฐได้น้อยลงอย่างมหาศาลจนทำให้ ประเทศไทย มีหนี้สาธารณะจนถึงทุกวันนี้ รัฐบาลไหนมาก็บอกว่าต้องการเก็บภาษีให้ได้เพิ่มเขาก็เพิ่มให้ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาจะไม่ขยับ ไปในระบบ มีคนเคยบอกผมว่านะไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จนะฮะ มีหน่วยงานบางหน่วย มีจำนวนข้าราชการจำนวนมากนะฮะรับเงินเดือนข้าราชการหนึ่งส่วนแล้วรับเงินบริษัทอีกสามส่วน เพราะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาทำงานไม่ได้ทำงานให้กับราชการแต่มาทำงานให้กับเอกชน ซึ่งทำให้ รัฐจัดเก็บภาษีได้ได้น้อยลงเป็นอย่างมากนะฮะเป็นอย่างมาก ซึ่งผมเองก็ ทำหน้าที่นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถนะฮะ เพียงแค่เพียงแต่ว่าอะไรที่ไม่ชัวร์ผมก็จะไม่พูดนะฮะเพราะเรื่องบางเรื่องมันพูดใน Facebook Live ไม่ได้นะครับนะฮะเรื่องบางเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงมันพูดไม่ได้เพราะมันจะเกิดคดีความ เพียงแต่ว่าในสำนวนเนี่ยมันมีหมดนะครับ ก็วันนี้ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารจากผมนะฮะก็เดี๋ยวผมก็จะไปทำหน้าที่ ในฐานะผู้แทนราษฎรที่มาจากระบอบประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งนะฮะ เป็นสสที่มาจากประชาชนเลือกไม่ได้จ้างประชาชนมาเลือกนะฮะคนละแบบกันนะครับขอบคุณครับ